بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เนียมัตกับเรานะครับให้เรามีชีวิตมีลมหายใจมีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็มีความสามารถในการที่จะมาสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีความสามารถในการตอบรับพระบัญชาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความสามารถในการถือศีลอด นะครับแล้วก็ในการละหมาดตะรอเวียห์ในการละหมาดวิเตรนะครับแล้วก็การอิอติกาฟนะซึ่ง ช่วงนี้อยู่ในช่วง10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับเป็นเวลาที่ สำคัญนะครับเป็นช่วงเวลาที่ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ สั่งใช้เรานะกำชับเราให้พวกท่านหลายนั้นจงเสาะแสวงหานะครับคืนไลตุลกัดรนะครับ ซึ่งเป็นคืนที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานความดีให้อย่างมากมายนะครับนั่นก็เป็นสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่ท่านได้อิอติกาฟที่มัสยิดนะครับแล้วก็ปีที่ท่านจากไปเนี่ยนะท่านอิอติกาฟถึง20วันเต็มๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องตระหนักแล้วก็ ฟื้นฟู สุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับซึ่งเราอาจจะบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับแต่ก็ให้รู้ว่าอันนี้ก็เป็นสุนนะอีกประเภทหนึ่งนะครับในช่วงเดือนรอมฎอนที่เราสมควรที่จะ ปฏิบัตินะครับถ้าเรามีความสามารถนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราก็ทำเท่าที่เรามีความสามารถจะทำได้นะครับ เหมือนที่เราบอกนะครับว่าอิตตะกุลลอฮะมัสตะตะตุมนะครับจงยำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่าที่ท่านมีความสามารถ นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับแต่ในโอกาส หน้าเราอาจจะ ปรับเวลาของเรานะครับในการอิอติกาฟนะครับอาจจะทั้งวันกลางวันด้วยกลางคืนด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องอนาคตที่เราจะต้องคิดนะครับต้องทำ พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์ตอฮานะครับเกี่ยวกับเรื่องการที่เรานั้นจะมองหรือจะดูคนที่เขามีความสำเร็จหรือความที่คนที่เขามีความสุขสำราญนะ อย่างมากมายนะครับในดุนยานี่โดยเฉพาะบรรดากุฟาร์มุชริกีนนะอัลลอฮ์บอกให้เรานั้นได้อย่าได้ทอดสายตาไปดูคนเหล่านี้ นะครับ เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเขานั่นแหละล้วนแล้วแต่เป็นการทดสอบจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลยและสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็เป็นการทดสอบเช่นเดียวกันนะครับว่าเรานั้นจะยืนหยัดอยู่กับคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือ จะเห็นความสำคัญในการดำเนินชีวิตในดุนยามากไปกว่า การปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง นะครับในซูเราะห์ตอฮาอายะห์ที่131นะครับอัลลอฮฺบอกนะครับว่า วะลาตะมุดดะนะอะลัยวะลาตะมุดดะนะอัยนัยกะอิลามามัตตะนาบิฮิ อัสวาจันมินฮุมซะฮเราะตัลฮายาตัดดุนยา นะครับอัลลอฮฺบอกและเจ้าอย่าทอดสายตาของเจ้าไปยังสิ่งที่เราได้ให้ความเพลิดเพลินแก่บุคคลประเภทต่างๆของบุคคลซึ่งความสุขสำราญในดุนยา นะ เราอาจจะเห็นเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเขาเป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตนะครับเขามี สินทรัพย์มากมายนะมีความสุขสบายหรูหราฟู่ฟ้าในดุนยาเนี่ยนะครับอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทดสอบเขานะครับแต่เราเนี่ยอัลลอฮฺสั่งเราว่าอย่าไปมองเขาไม่ต้องไปดูเขา นะครับ อัลลอฮฺบอกต่อไปนะครับว่า ลินัฟซินะฮุมฟีวะริซกุร็อบบิกะคอยรุนวะอับกอนะอัลลอฮฺบอกว่า สิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาได้เนี่ยอัลลอฮฺบอกเพื่อเราจะได้ทดสอบพวกเขาในการนี้นะในการที่เขามีชีวิตเนี่ยอัลลอฮฺก็จะทดสอบเขาเหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เพื่อเราจะทดสอบพวกเขาในการนี้และการตอบแทนของพระเจ้าของเจ้านั้นนะ จะดียิ่งกว่าและจีรังยิ่งกว่า นะอันนี้เป็นสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอนบอกเราให้เราได้รับรู้เอาไว้ว่าการตอบแทนของพระเจ้าการตอบแทนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะจะเป็นสิ่งที่ดียิ่งกว่านะดียิ่งกว่าสิ่งที่เราได้เห็นคนที่เขาประสบความสำเร็จหรือได้รับความเพลิดเพลิดเพลินในดุนยานี้นั่นเองนะครับคือให้มองคนที่เขาใช้ชีวิตอย่างปกติที่เขาใช้ชีวิตอย่างถูกต้อง นะครับแต่คนที่เขาใช้ชีวิตตามอารมณ์ตามกระแสหรือตามความต้องการในดุนยาเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เราทดสอบเขานะทดสอบเขานะแต่เราก็จะต้อง ยับยั้งชั่งใจเดี๋ยวเมื่อเราจะไปดูเขาว่าเอ๊ะทำไมเราก็สุญูดกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ทำไมพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ให้เราประสบความสำเร็จไม่ให้เราได้ร่ำรวยต่างๆพวกนี้เพราะฉะนั้นอัลเลาะห์ก็บอกแล้วนะครับว่าการตอบแทนของพระเจ้าของเจ้านั้นน่ะดียิ่งกว่าแล้วก็จีรังกว่าก็คือการตอบแทนในโลกอาคิเราะห์นะครับเป็นการตอบแทนที่จีรังยั่งยืนนะครับแล้วก็ดียิ่งกว่าด้วยก็คือได้รับสวนสวรรค์จากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับถ้าเรายืนหยัดแล้วก็ตอบรับพระบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของคำสั่งใช้นะครับแล้วก็งดเว้นในสิ่งที่อัลเลาะห์นั้นอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงห้ามด้วยนั่นเองนะครับ อีกประเด็นหนึ่งอัลเลาะห์บอกนะให้เรานั้นกำชับใช้ คนที่อยู่ในครอบครัวของเราที่เราดูแลจะเป็นลูกจะเป็นภรรยาก็ดีนะครับอัลเลาะห์บอกนะครับว่าวะมุรอะฮละกะบิศศอลาฮ์วัสตบิดอะลัยฮานะและเจ้าจงใช้ครอบครัวของเจ้านะครับให้ทำการละหมาด แล้วก็จงอดทนในการปฏิบัติ นะอดทนในการปฏิบัติก็คือใช้ ใช้คนในครอบครัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกก็ดีเป็นภรรยาก็ดีนะกำชับกันในเรื่องการละหมาด อันนี้ เป็นสิ่งที่สำคัญเลยอัลลอฮ์บอกให้ใช้ให้เรากำชับเลยแล้วก็อดทนด้วยในการปฏิบัติ จะเบื่อหน่ายไม่ได้นะครับอดทนบางทีเราจ้ำจี้จ้ำไชเนี่ยเรียกแล้วเรียกอีกยังไม่ตื่นเนี่ย แล้วทำยังไงบางคนก็ไม่ตื่นก็อย่าตื่นปล่อยไปเลยไม่ได้นะ มี คนเคยถามอุลามะท่านหนึ่งบอกว่า เวลาปลุกลูกขึ้นแล้วลูกไม่ขึ้นละหมาดนี่จะทำยังไง นะอุลามะท่านก็บอกว่า เวลาบ้านท่านเกิดไฟไหม้หรือไฟไหม้บ้านใกล้ๆท่านเนี่ยท่านทำยังไง ปลุกลูกยังไง ลากแล้วใช่ไหมกระชากแล้วใช่ไหม ใช่ เพราะอะไรเพราะเดี๋ยว ไฟไหม้หนีไม่ทันนั่นแหละปลุกลูกขึ้นละหมาดก็จะทำแบบนั้นแหละนะ ถ้าเรียกไม่ขึ้นต้องฉุดกระชากลากก็ต้องเอานะ เพราะอะไรเพราะดีกว่าปล่อยให้เขาเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงของไฟนรกนะในวันอาคิเราะห์เพราะการที่เขาไม่ลุกขึ้นละหมาดเพราะเราไม่ใช้เขาเรา ไม่กำชับนะครับไม่จ้ำจี้จ้ำไชนั่นเองเพราะฉะนั้นกว่าที่เขาจะคนลูกหลานของเราเนี่ยจะละหมาดติดเนี่ยมันใช้เวลานะครับเหมือนกับที่เรามามัสยิดเนี่ยเราพาลูกมาพาหลานมานะให้เขาได้คุ้นเคยกับบรรยากาศของมัสยิดให้เขาได้คุ้นเคยกับบรรยากาศของการละหมาดฟัรดู5เวลาให้เขาได้คุ้นเคยกับบรรยากาศของการทำกิจกรรมทางด้านศาสนาตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งต่างเหล่านี้มันก็จะซึมซับเข้าไปเองนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่าลานัสอัลกอริสกอนนะเราเนี่ยไม่ได้ขอเครื่องยังชีพจากพวกเจ้า นะนัรนูนะหนูนัรซุกุกะวัลอากิบะตุริตตักวา เราต่างหากที่เป็นผู้ให้ นะเราไม่ได้ขอปัจจัยยังชีพจากพวกเจ้าอัลลอฮ์ไม่ได้ขอปัจจัยยังชีพจากเราแต่อัลลอฮ์เป็นผู้ให้ปัจจัยยังชีพนั่นเองนะ แก่พวกเจ้าทั้งหลายให้เงินให้โอกาสให้ริสกีให้อากาศหายใจให้มีสุขภาพที่ดีให้มีเวลา คือให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราในชีวิตเนี่ยแหละมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลยนะครับก็ให้เราได้ตระหนักตรงนี้ให้มากนะครับ เพราะฉะนั้นอัลลอฮ์บอกวัลอากิบะตุลิตตักวาและบั้นปลายนั้นสำหรับบรรดาผู้ที่มีความตักวามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือบั้นปลายที่ดีก็คือสวงสวรรค์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะตอบแทนให้สำหรับผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ อัลลอฮ์บอกอีกนะครับว่า กุลกุลลุมุตะรับบิซุนฟะตะรับบะซูนะจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดทุกคนนั้นเป็นผู้ที่รอคอยนะ ฟะตะรับบะซูดังนั้นผู้ท่านจงคอยเถอะ ทุกคนนั้นเป็นผู้รอคอยนะ รวมทั้งท่านรอซูลเนี่ยก็เป็นผู้รอคอยด้วยดังนั้นพวกท่านจงคอยเถอะนะครับคอยอะไรคอยเวลาที่มันผ่านไปเนี่ยเวลามันหมุนเวียนเปลี่ยนไปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็เดือนเดี๋ยวก็ปีนะ อัลลอฮ์บอกให้คอยเถอะนะเมื่อถึงเวลาแล้วทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามการกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลยนะครับ ฟะสตะละมูนะมันอัศฮาบุสซิรอติสซะวี วะมันอิฮตะดานะอัลลอฮ์บอกจงกล่าวบอกว่า พวกท่านจงคอยเถอะและพวกท่านเนี่ยจะได้รู้ว่าใครคือพวกที่อยู่ในแนวทางเที่ยงตรงและใครคือผู้ที่อยู่ในแนวทาง ที่ถูกต้อง นะครับนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราเพราะนั้น ให้เราได้ตระหนักให้มากแล้วก็ศึกษาให้เข้าใจในเรื่องของราวของศาสนานะเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติด้วย เมื่อเข้าใจแล้วปฏิบัติแล้วเนี่ยก็ให้ทำอย่างต่อเนื่องรักษาการปฏิบัติดำรงรักษาไว้ให้มันคงเส้นคงวาหรือให้มันมีความเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมแล้วทุกคนก็จงคอย นะทุกคนนั้นเป็นผู้คอยเราเป็นผู้คอยดังนั้นพวกท่านจงคอยกันเถอะนะ คอยเวลาที่จะมาถึงเนี่ยเวลาแห่งการ สอบสวนเวลาแห่งการตอบแทนเวลาแห่งการพิพากษา ว่าใครจะรับบันทึกด้วยมือขวาใครจะรับบันทึกด้วยมือซ้าย นะครับมนุษย์ด้วยกันมันพิพากษากันไม่ได้อยู่แล้วตัวนี้เราจะเห็นนะครับว่าในโซเชียลเนี่ยโอ้โหนะครับ ทั้ง มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะ เรื่องราวของศาสนาก็มีการวิจารณ์กันเป็นพวกนั้นเป็นพวกอะบาสบ้างเป็นอาชาอิเราะห์เป็นวะฮบีเป็นนั่นเป็นนี่ เถียงกันไปเถียงกันมาว่ากันไปว่ากันมาใครถูกใครผิดศาสนาเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอัลลอฮฺบอกอินตันดีอินดัลอิสลามนะ ถ้าจริงศาสนานะที่อัลลอฮฺนั่นคืออัลอิสลามนะครับแล้วอัลลอฮฺก็บอกไว้นะครับว่าอัลยามะกมันตุละกุมดีนะกุมวะตะมันตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอฎีตุละกุมุลอิสลามะดีนะนะวันนี้เราได้ให้ ศาสนาที่สมบูรณ์แก่สู่เจ้าแล้ว นะศาสนาที่สมบูรณ์แก่สู่เจ้าอัลลอฮ์ได้ให้แล้ววันนี้นะที่อัลลอฮ์บอกเอาไว้นะวะตะมันตุอะลัยกุมนิอ์มะตีแล้วก็ได้ให้ครบถ้วนซึ่งเนี้ยมาถึงความโปรดปรานของข้าแก่พวกเจ้าทั้งหลายวะรอฎีตุละกุมุลอิสลามะดีนะแล้วพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาแล้วก็นะ พอใจที่จะให้อิสลามเนี่ยเป็นศาสนาของพวกเจ้า เพราะอิสลามนั้นเป็นของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งไม่ใช่ของผู้รู้นะ ที่จะ มาว่าอันนั้นอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้ผู้รู้นั้นเป็นทายาทของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาก็จะต้องชี้ขาดไปตามอัลกุรอานแล้วก็ตามสุนนะของรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ถ้าใครชี้ขาดไปตามอารมณ์ตามความต้องการของตัวเองนั่นแหละเขาก็จะได้รับการลงโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเราถึงบอกว่าจงคอยเถอะ ใครจะถูกใครจะผิดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นผู้ตัดสินเอง นะครับวันนี้บางคนเนี่ยปากกล้านะวันข้างหน้าขาจะสั่น นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังให้มากนะเพราะฉะนั้นศึกษาให้เข้าใจเรื่องราวของศาสนาอย่างถูกต้องจากอัลกุรอานและก็สุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็ขอดุอานะครับท่านรอซูลบอกนะครับว่า มายุริลาฮบีค็อยรันยุฟักกิฮุฟิดดีนนะครับใครที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูประสงค์ที่จะให้เขาได้รับความดีเนี่ย ยุฟักกิฮุฟิดดีนพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูจะให้เขามีความเข้าใจศาสนาอย่างถูกต้อง นะครับและเราเองก็ขอดุอาอยู่ตลอดในการละหมาดนะครับว่าอิฮดินัสซิรอฏอลมุสตะกีมขอพระองค์ได้โปรดนำเราสู่หนทางที่เที่ยงตรงด้วยเถิด นะในการละหมาดเราก็จะต้องขอดุอาอยู่ตลอดเวลานะครับขออัลเลาะห์ตะอาลาได้โปรดประทานความรู้ความเข้าใจศาสนาที่ถูกต้องให้กับเราด้วยเถิดเพื่อเราจะได้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องแล้วก็ยืนหยัดนะครับแล้วก็รอคอยนะเราก็บอกสุดท้ายว่า แล้วพวกท่านจะได้รู้ว่าใครคือพวกที่อยู่ในแนวทางอันเที่ยงตรงและใครคือผู้ที่อยู่ในแนวทางอันถูกต้อง นะครับก็ฝากพี่น้องไว้สั้นๆเพียงเท่านี้ครับอะกูลุกอลฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์